มาต่อกันชั้นสองกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาหาชั้นวางยากันเลยค่ะ หาไม่เจอทุกคน โอเคเจอแล้ว ค้างค้าง โอเคมาแล้ว อันนี้จะเป็นชั้นวางยานะคะ เผื่อเก็บยาเด็กๆเนาะ เดี๋ยวเอาไฟนะคะ เพื่อเพิ่มความสว่างนะคะ เอาวันนี้ เป็นไฟติดกำแพงนะคะ จะได้ดูสวย สีน้ำละเอียดจะแหบหน่อยนะคะ อันนี้จะเอาเป็นที่วางกาแฟ ตอนเช้าเดินมาปุ๊บก็ได้เลยกาแฟ วันนี้ดีกว่า น้องอีว่าน่ารักดี ต่ำๆ ต้อยๆ แล้วก็เดี๋ยวจะเอาเป็นที่ชงชาต่อนะคะ แมวเนี้ยเดี๋ยวเราจะเอาไปนี้เนาะ ลบเลย อืม นี่นะคะเราจะได้ป้ายกาแฟมาแล้ว แก้วน้ำนะคะ เดี๋ยวเราเอาที่ชงกาแฟ <coughs> เนี่ยค่ะทุกคนเสียงน้องหมีแหบเลย เราไม่อยากให้มันโดนก็เลยจะตกบ่อยหน่อย แล้วก็เดี๋ยวจะเอาเป็นเรียกว่าอะไรไม่รู้ทุกคน น่าจะคาราเมลค่ะ โอเค ต่อไปเป็นห้องนอนค่ะ เอาห้องนอนเด็กเบบีก่อนนะคะ ผ้าม่าน แล้วก็เอาเตียงค่ะ วิดีโอนี้เราเอาต่อกันนะคะ แล้วก็มาพากในนี้เนาะ นี่เจอแล้วเตียงสีชมพู เพราะลูกเราเป็นผู้หญิงนะคะ ไม่ใช่เรื่องจริงนะคะทุกคนในเกม แล้วก็เอาพรมแสนนุ่ม เอาอันที่มันเล็กๆหน่อย เจอแล้ว แล้วก็จะเอาเป็นชั้นวางของนะคะ วางนมวางอะไรต่างๆนะคะ โอเค อันนี้เนาะ ไม่เคยใช้ของอะไรแบบนี้เลยก็เลยจะมาวาง แล้วก็เติมไฟด้วยค่ะ เอาอันนี้ เสร็จแล้ว ไปต่อกันเลย ลืมใส่ไฟตรงนี้ทุกคน ทำยังไงดี อ่ะ ใส่ใส่ใส่ไป โอเค เอานี้นะคะ อาจจะสร้างของข้างล่างเนาะ ตรงห้องครัวนะคะ ต่อไปก็จะเป็นเตียงนอนนะคะ ไม่รู้ว่าทำไมต้องมาหยิบชั้นวางของก่อน อ่ะ เปลี่ยน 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 เอาเป็น อันนี้แล้วกัน แล้วก็เอาเตียงได้เลยค่ะ เมื่อกี้น้องอีสูดน้ำมูกเข้าไปเพราะเราน่าจะเป็นหวัดมั้งคะ แล้วก็จะเอาเป็นที่วางของต่อนะคะ เอานี้ เอ๊ะอันนี้น้องหมีว่ามันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เดี๋ยวลบมือหมีอันนี้มาแทน แล้วก็เอาเป็น ทีวีนะคะ เอาสีขาวอันนี้ ต่อไปจะเอามาเป็นที่เปลี่ยนผ้าอ้อมนะคะ เอาที่เปลี่ยนผ้าอ้อม เฮ้ย อันนี้ไม่เอานะ เอาผิดนะทุกคน หาไม่เจอแล้วตอนนี้ เดินเข้าไปอีกอีกอีก เจอแล้วเจอแล้ว อันนี้ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเอาที่เปลี่ยนผ้าอ้อมการเป็นแพมเพิร์สนะคะ แล้วก็แป้ง เดี๋ยวแป้งก่อน แล้วก็เป็นครีม ใส่ไม่ตรง ตรงนี้จะเป็นที่โซนทำงานนะคะ โซนเล็กๆตรงหน้าต่าง หาไม่เจอเลยไม่มีอันถูกใจเลย แต่ลืมใส่ตรงนั้นนะคะ อันนี้แล้วกัน แล้วก็หาโต๊ะนะคะ เพราะว่าเอาโต๊ะใหญ่ไม่ได้ เอาเป็นโต๊ะไม้ อันนั้นแหละ ลืมใส่พรมเลยค่ะทุกคน แล้วก็มาใส่ไฟก่อน อันนี้ แล้วก็เอาเป็นที่วางของเนาะ แล้วก็ใส่พรมได้ ใส่ไฟเลย ก็ปรับตำแหน่งก่อนนะคะ จะได้ใส่ไฟได้เท่าๆกัน ตอนนี้เฉลี่ยแล้วผ่านมาเจ็ดนาทีแล้วนะคะ อาจจะแต่งบ้านยาวหน่อย สักสิบห้านาที ไม่ก็ ยี่สิบนาทีเลยนะคะ ใส่ต้นไม้ก่อน แล้วก็ใส่อีก ใส่ไฟเลยค่ะ นี่เอาไฟอันนี้ เสร็จแล้วไปทำห้องของลูกกัน คลิปนี้เราอาจจะต่อนะคะ จะต่อคลิปเนาะ โอเคเราต่อแล้ว เอาเป็นเตียงแบบนี้เลย เดี๋ยวมาใส่ผ้าม่านกันก่อนนะคะ ลองสีม่วงนี้ดีกว่า อุ๊ยผิดด้านเฮ้ยแต่มันทึบไปทุกคน มันไม่เห็นนะ ใส่อันใหม่ดีกว่า เอานี้แหละ เอ๊ะแต่ไม่เอาดีกว่าเราจะเลี้ยงสัตว์นะคะ ใส่ดาวด้วย จะได้น่ารักน่ารักนะคะ แล้วก็เอาเป็นโต๊ะ ทำงานลูกไหม โอเคเอาเป็น A B C D นะคะ แล้วก็นี่ก็จะเป็นที่เก็บของ เอาพรมด้วย เอาเป็นที่นั่งเล่นนะคะ แล้วก็เอาโต๊ะ เลือกโต๊ะไม่ถูกเลย เพราะว่ามันต้องเอาโต๊ะต่ำๆ โต๊ะกระจกดีกว่าเราเลื่อนไปอีก หรือเอานี้ดี ไม่เอาละ ไม่เอาละ อันนี้เจอแล้ว แล้วก็เอาที่นั่งอีกอันนะคะ เอาพรมอีก เอาเป็นสัตว์น้อย แล้วก็เป็นที่เก็บเสื้อผ้านะคะ เอาอันนั้นแล้วกัน เอากระจกด้วย อันนี้ แล้วก็เป็นห้องลูกอีกคนนะคะ เป็นลูกผู้ชายเนาะ ตอนนี้ผ่านมาแล้วสิบเอ็ดนาทีนะคะ เอาโต๊ะทำงาน อุ้ยเราลืมใส่ ควรลบหมอนดีไหม โอเค ไม่ลบละ งั้นพ่นสเปรย์นะคะ ตุ๊กตา เอ๊ะนี่ไม่เอาดีกว่า ลบเลย เอาอันนี้ หมอน เออ โอเค เอานี้นะคะ ที่เก็บเสื้อผ้า ไม่เอาละ เอาไหนดี อืม อันนั้นก็แบกไป ไม่มีเลยทุกคน ไม่เอานั้นดีกว่า เอาใหม่ เอาอันเดิม เอาอันเดิม เดี๋ยวดูข้างในก่อนนะคะ ได้อยู่แหละ โอเค ต่อไปเอาพรมเลย ตรงโล่งๆจะอะไรดี เอาเป็นโต๊ะทำงานดีกว่านะคะ หาโต๊ะที่มันเป็นสีดำนะคะ หาไม่เจอทุกคน โอเค เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว แล้วก็เอาเป็นเก้าอี้เลยค่ะ อันนั้น ลบเลย โล่งๆอย่างนี้แหละทุกคน มันก็เป็นห้องลูกคนโตนะคะ เป็นงานกระดาษนะคะ เฮ้ยทุกคนมันไม่ดีเลย นั่นมันทับอะ ก็ทับอยู่ดีทุกคนทำยังไงดี เอานี่ลง โอเคลบดีกว่า แล้วก็เป็นอันนี้ดีกว่านะ แล้วก็ค่อยเอานี้มาไว้ข้างล่าง อันนั้นจะไว้ล่างสุดดีไหมนะเอากลับขึ้นมาดีกว่าเนาะ เอา ที่แขวนชุด อุ้ย เสียงอะไรทุกคน แล้วก็เอาเตียงเลย เดี๋ยวต่อไปเราจะเอา อะไรดี ตัวเครื่องแป้งนะคะ เครื่องสำอาง ก็เดี๋ยวเราเอาไว้ในลิ้นชักนะคะ น้ำหอม ครีมแล้วก็สเปรย์ แล้วก็ใส่ลงไปเลย ปิด เดี๋ยวเรานะคะจะเอาเป็นชั้นวางของ อันนั้นใหญ่ไป แล้วก็ที่แขวนนะคะ ตรงนี้ อุ้ย ยาวไปทุกคน เอานั้นนะคะ แล้วก็อีกอัน อันนี้พอดีเป๊ะเลย แล้วก็ใส่ไฟ ยังไม่ใส่ อันนี้นะคะเป็นที่เก็บของ แล้วก็ใส่พรม ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ค่ะก็อย่าลืม